อาแฮมมาเล่นน้ำ น้ำมาให้เล่นแน่ฮ้อน เล่นน้ำโอ้ยอย่าเสียใช่มัน อ่ะ อาแฮมมาเล่นน้ำนี่ มาแม่เอา <laughs> หมาหนีจาก มาเด้อเล่นน้ำพี่น้อง สงกรานต์บ่ได้ไปไสเล่นน้ำอยู่เฮือน มาแฮมว้าวแฮมมาเนี่ย
แฮมแฮมพะโล้มา
สงกรานต์เล่นอยู่เฮือนบ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ย มา เล่นน้ำกับแม่นี่ ทีละตัวสิ สบู่มาด้วยสิ สบู่มาให้ยายหน่อย แฮมไปใส่ เอาหันใส่มา เย็นดีนะพี่น้องมาเด้อ บ่มีไผหดข่อยข่อยเลยมาหดเอาเอง ไปซื้อของบ่มีไผหด เขาบ่หดผู้เฒ่าเขาหดแต่ผู้หนุ่ม หดกับหมานี่ล่ะ หดให้หมา นี่หูสบู่ด้วย น้ำเศร้าไหลพอ แฮมแฮม
เอาไปได้ทางนึง เอาไปต้องกัน
เอาในถังกันเด้อ
นั่นเดี๋ยว
แม่อาบน้ำให้ แฮมอยากขึ้นนั่นบ่ แฮม เย็นดีที่ละเนาะ มาแม่แฮม แฮมมา มาพี่หาแม่นี่ ไปไว้ อึ๊บ ยืนนี่ บ่เป็นหยังดอก อย่าฟ้าวโตนนี่ก็ได้ <laughs> อย่าฟ้าวอันไหนแล้ว เห็นบ่กล้องหุ่นน้อมแนมแนมกล้องหุ่น หุ่น มันฮ้อนก็อาบน้ำตัว นี่ อาบน้ำจะได้หอมหอม น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว ไหลลงบ้าน อ้าย นั่นยามเห็นบ่ <laughs>
แล้วเลย แล้วเลย
เออ
สองเลย
เออ น้ำห่อนบาน
มันเรื่องค่ายเด้
โอ้ยไม่แห้ง
ค่ายนั่นน่ะค่ายน่ะ
ใส่ให้ดูมา
เออ
ปล่อยดัง
ความทั้งบ่ ออกตุ
เล่นสงกรานต์นำแม่ใหญ่เด้อ <laughs> เล่นเอง เด็กๆม่วน